ให้จัดให้ครับ สเปคนี้ออกรัวๆนะครับผมกับ i5 หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ จับคู่กับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ จบไปกับราคา หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะฮิตเลยนะครับ เพราะว่าราคาไม่แรงและได้สเปคแรงมากนะครับ นี่มาดูตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะได้เป็นแรม สิบหก กิก หนึ่งแถวเผื่ออัปเกรดแรม สามสิบสอง กิกนะครับ อีก หนึ่งตัว และตัวการ์ดจอนะครับเป็น RTX Colorful สองศูนย์หกศูนย์ แรงกว่า GTX หนึ่งหกศูนย์ Super แล้วก็ RX หกพันห้าร้อย XT รวมถึง RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ด้วยนะครับ แล้วรองรับ DLSS สองจุดศูนย์ พร้อม Ray Tracing ด้วยนะครับ ส่วนตัว CPU นะครับจะเป็น i5 หนึ่งสองสี่ศูนย์ เอฟ มี หก core สอง thread สามารถตัดต่อ stream ไปได้เลย หรือว่าจะเล่นไปด้วย stream ไปด้วย ก็ทำได้สบายๆนะครับ เพราะเขามีถึง หก core สอง thread แล้วส่วนตัวงานนะครับเราจัดให้เรียบร้อยทุกอย่างสาย power ต่างๆนะครับ แล้วตัว power ก็ได้ตัว เจ็ดร้อย วัตต์ด้วย เป็นของ Cooler Master โคตรโดนครับ แล้วตัวสายหลังเครื่องแน่นอนงาน จี พี ยู ทู ละเอียดทุกเครื่องจัดให้โดนๆนะครับอ่ายังไงก็มาโดนกันได้ที่ร้าน GPU2Shop เครื่องนี้จบไป หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ